เดี๋ยวค่ะคุณ
อะไรของแกวะ เหม็นจะอ้วกไปไหนก็ไปเลยไป
คุณคะ ข้าวกล่องนั้นคุณจะทิ้งแล้วใช่ไหมคะฉันขอได้ไหมคะ
ไอเนี่ยเหรอ
ค่ะให้ฉันได้ไหมคะ
<laughs> ถ้าแกอยากกินเนี่ยนะก็ไปคุยที่ถังขยะกินเองแล้วกัน <laughs> เอาสิ <laughs> คุยมากินเลย <laughs> อี นี่แกจะกินของที่เขากินแล้วเราก็มาทิ้งขยะอย่างนี้เหรอ ถ้าฉันเกิดมาจนแบบแกนี่นะฉันกั้นใจตายไปแล้ว
ลูกกินซะนะ
อีจะอ้วกนี่แกกินเข้าไปได้ไงวะ
ฉันจนอ่ะ ฉันเลือกกินไม่ได้หรอกนะคะ
จนเหรอจนแล้วมีลูกทำไมวะนางโง่เกิดมาก็ลกโลกทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
อย่ามาว่าแม่หนูนะ
เฮ้ย นี่แกกล้าเสียงดังใส่ฉันเหรอฮะ เอาของฉันคืนมานะเว้ย
เฮ้ยอย่านะคุณ คุณทิ้งแล้วอ่ะเอามานะ
เอามา
ปล่อย
เอามาดิวะของฉันเลย
เฮ้ย
มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย
ทำไมคุณใจร้ายแบบนี้อ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องใจดีกับพวกแกด้วยวะฮะ เฮ้ยแกทำอะไรอย่านะเว้ยเอาดิฉันจะโทรเรียกตำรวจมาจับคนสกปรกอย่างแกเลยคอยดูเอาดิ
เฮ้ย อย่านะอย่าแจ้งตำรวจนะ ฉันไปก็ได้
ไปเลย โถ่เว้ยนึกว่าจะแน่จำไว้นะเว้ยคนจนก็อยู่ส่วนคนจนอย่ามายุ่งเลยกับคนรวยเว้ยโถ่
แม่ แม่เป็นอะไร แม่ลุกไหวไหม แม่ แม่จ๋า
ชีต้า แม่ขอนั่งพักก่อนนะลูก
แม่ ที่แม่ไม่มีแรงเพราะแม่หิวใช่ไหม หนูก็หิวเหมือนกัน แม่ก็ต้องอดทนนะ หนูก็จะอดทนเหมือนกัน
โอ้ ลูกแม่ อย่าทำอะไรฉันกับลูกเลยนะคะเดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณ ผมมาดีครับ ผมแค่จะเอาน้ำมาให้ เดี๋ยวคุณดื่มน้ำเนี่ยรองท้องก่อนนะครับ เฮ้ยโทษทีนะครับในรถผมมีแต่น้ำเปล่า เดี๋ยวคุณดื่มน้ำเปล่ารองท้องไปก่อนนะครับ <laughs> ไม่มียาพิษหรอกครับ ดูนี่นะ เห็นไหม ปลอดภัยครับ
ชื่นใจ แม่กินสิคะ แม่กินเลย
พวกคุณสองคนเนี่ยท่าทางจะหิวมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอผมอยู่นี่ก่อนนะครับ ผมไปหาซื้อของกินมาให้
แม่คะ คุณน้าผู้ชายคนนี้ใจดีจัง ไม่เหมือนคุณน้าผู้ชายคนนู้นเลย
ไม่เอาชีต้าไม่พูดแบบนี้นะลูก ใครได้ยินเข้าเนี่ยเขาจะว่าเราได้
ค่ะแม่
โชคดีจังเลยนะครับ เจอรถเข็นขายหมูปิ้งพอดีเลย
หอมจังเลยค่ะแม่
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่อยๆกินนะลูกเดี๋ยวสำลัก คุณน่าจะหางานทำนะครับ จะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้
เมื่อก่อนเนี่ย ฉันเคยมีงานทำนะคะ แต่พอฉันเอาลูกพิการไปทำงานด้วยอ่ะเขาก็ไล่ฉันออก ฉันพยายามอธิบายว่าฉันปล่อยให้ลูกฉันอยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะเขาก็ไม่ฟังค่ะ
แบบนี้นี่เอง งั้นคุณอยากมาทำงานกับผมไหมล่ะครับ
ฉันจะทำอะไรได้คะ ฉันจบแค่ป.6 เองค่ะ
ก็แม่บ้านทำความสะอาดเนี่ยครับ ขอแค่ขยันแล้วก็ซื่อสัตย์เนี่ย ก็ทำได้แล้วครับ
คุณกล้ารับคนเร่ร่อนอย่างฉันทำงานด้วยเหรอคะ
กล้าสิครับ คุณเลี้ยงดูลูกพิการโดยไม่ปีกปากบ่นสักคำเนี่ย ก็นับว่าเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมเลยนะครับ
งั้นฉันทำค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ชีต้า แม่จะมีงานทำแล้วนะลูก
แม่คะ
ชีต้า ไปหาหมอมาเป็นไงบ้างลูก
คุณหมอบอกว่าให้ชีต้าเนี่ยขยันทำกายภาพครับ เดี๋ยวก็กลับมาเดินได้แล้ว
จริงเหรอคะ ต้าแม่ดีใจที่สุดเลยลูก
พอนาตั้มช่วยหนูค่ะแม่
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณตั้มดีกับเราสองคนมาก จนฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีอะ
คุณขอบคุณผมเนี่ยเป็นร้อยรอบแล้วมั้งครับพอได้แล้วเดี๋ยวผมก็อายุสั้นพอดีอีกอย่างนะครับถ้าคุณอยากจะตอบแทนเนี่ย ก็ตอบแทนด้วยการทำงานให้ดีก็พอครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรื้อเอกสารพวกนี้ดูอีกทีนะครับ ได้ครับครับผม โอเคครับ ได้ขอบคุณมากครับ เข้ามาครับ อ๋อ กำลังอยากกินกาแฟพอดีเลย อืม ชงกาแฟเป็นด้วยเหรอ
<laughs> ก็จำเขามาค่ะ
เออบิว นี่ถ้าเธอหัวดีแบบเนี้ยอยากจะเรียนต่อไหมล่ะเธอจะได้ทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้นแล้วก็ได้เงินเดือนมากขึ้นด้วยไง
ฉันต้องทำงานนะคะ ไม่มีเวลาไปเรียนหรอก
มีมหาวิทยาลัยเปิดนะที่ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยได้นะ แต่เธอต้องขยันมากๆอ่ะ สู้ไหมล่ะ
ค่าเทอมแพงไหมคะ คือถ้าฉันจะเรียนอ่ะ ฉันก็อยากใช้เงินตัวเองเรียนนะคะ
เธอนี่ก็แปลกนะเป็นคนอื่นเนี่ยเขาคงดีใจไปแล้วที่มีคนช่วยเนี่ย
คุณช่วยฉันมาเยอะแล้วอะค่ะ ฉันอยากช่วยเหลือตัวเองบ้าง
อันนั้นก็ตามใจค่าเทอมไม่แพงหรอก 3-4 พันเท่านั้นแหละเธอจ่ายไหวแน่
จริงเหรอคะ งั้น ฉันเรียนค่ะ
ดีมาก ผมบอกไปหลายรอบแล้วนะครับก่อนที่คุณจะเซ็นสัญญาซะอีก เข้ามาครับ แล้วพอเซ็นแล้วเนี่ยผมก็รีบติดต่อซัพพลายเออร์ทันทีนะครับคุณจะมาเปลี่ยนแบบนี้มัน เดี๋ยวนะครับคุณพิษณุเดี๋ยวคุยกับเลขาผมนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพิษณุ นี่บิวเองนะคะ อ๋อ อยากเพิ่มข้อสัญญาเหรอคะ ถ้างั้นเอาแบบนี้ไหมคะ บิวเนี่ยจะทำสัญญาเพิ่มเติมแนบไปกับสัญญาหลักด้วย ถ้ามีอะไรเพิ่มไปในสัญญาเพิ่มเติม ถ้ามีค่าใช้จ่ายเนี่ย คุณพิษณุก็จ่ายแยกต่างหากดีไหมคะ แบบนี้เนี่ยก็ไม่รบกวนสัญญาหลักด้วยค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตกลงเขายอมเหรอ
ค่ะ เราก็แค่ทำสัญญาเพิ่มเติมไปให้ก็พอค่ะ ไม่ต้องแก้สัญญาหลัก
นี่เดี๋ยวนี้คุณเก่งกว่าผมแล้วนะเนี่ย
ก็เพราะว่าคุณตั้มสอนบิวไงคะ
ดีแล้วครับแล้วนี่คุณเข้ามานี่มีธุระอะไรเปล่าครับ
อ๋อ คือว่าบิวตรวจแฟ้มมาหาแล้วก็เจอข้อผิดพลาด ตรงนี้ค่ะ
แม่คะ หนูเข้ามาขัดจังหวะหรือเปล่าคะ
ชีต้า แก่แดดเดี๋ยวแล้วเรากลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาขนมให้กินนะ
<coughs> คุณบิวครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีคนมาสัมภาษณ์งานนะครับยังไงคุณบิวช่วยสัมภาษณ์ให้ทีนะครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับลองดูนะ
นี่ค่ะ
จนเหรอจนแล้วมีลูกทำไมวะนางโง่เกิดมาก็ลกโลกทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
อย่ามาว่าแม่หนูนะ
เฮ้ย นี่แกกล้าเสียงดังใส่ฉันเหรอฮะ เอาของฉันคืนมาแล้วเว้ย
เฮ้ย อย่านะคุณ คุณทิ้งแล้วอะเอามานะ
ไอ้เอามา
ปล่อย
ไอ้เอามาดิวะของฉันเลยเฮ้ย
คุณ ได้งานแล้วนะคะเริ่มงานวันนี้ได้เลยค่ะตกลงไหมคะ
เอ้าแล้ว ไม่ต้องสัมภาษณ์เหรอครับ
แบบนี้ไม่ดีเหรอคะ
อ๋อดีครับดีมากเลยครับ <laughs> ดีครับ อ่ะ นี่มันอะไรกันอีกเหรอครับ
ก็งานคุณไงคะ
ฮะ งานผมอย่างนั้นเหรอครับแต่ว่า อันเก่ายังไม่หมดเลยนะครับ
คุณก็เร่งมือหน่อยสิคะทั้งงานเก่างานใหม่ฉันขอภายในวันนี้นะคะ
โอ้โหใครมันจะไปทำทันล่ะครับเนี่ย
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ลาออกไปซะแต่งงานที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินดีเท่าที่นี่นะคะ
ครับครับ ผมทำก็ได้ครับ งานมันจะยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าที่นี่มันก็ให้เงินเดือนตามที่เราต้องการนะเว้ยงั้นก็ <laughs> สู้ดิวะ เอาสักหน่อยดิวะ ลุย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  อุ้ย คุณเบลนี่เอง
เก็บให้หมดนะแล้วก็ตามฉันมาด้วย
มานี่ มาดูนี่เร็ว พื้นตรงนี้มันไม่สะอาดเลยอะคุณช่วยทำความสะอาดหน่อยสิ
ทำไมไม่ให้แม่บ้านทำล่ะครับมันงานแม่บ้านไม่ใช่เหรอครับ
ตกลงคุณไม่ทำ
ครับก็ให้แม่บ้านทำสิครับ
ดีค่ะ ถ้างั้นเนี่ยก็ลาออกไปเลย
อ๋อเดี๋ยว ได้ครับผมทำก็ได้ครับ ผมทำครับ เรียบร้อยครับ
อุ๊ย คือฉันเผลอทำกาแฟหกอ่ะ ช่วยทำความสะอาดหน่อยสิ อุ๊ย เผลอทำขนมหกอีกแล้วอ่ะ ช่วยทำความสะอาดให้หน่อยสิ
เอ้ย นี่คุณทำไมต้องแกล้งผมด้วยเนี่ย พอเห็นผมเป็นลูกน้องเนี่ยก็กดขี่ผมเห็นงั้นเลยเหรอฮะ
แล้วรู้สึกยังไงเวลาโดนแกล้งอ่ะ เพียงเพราะว่าเราต่ำต้อยกว่า
ค่ะ ให้ฉันได้ไหมคะ
ถ้าแกอยากกินเนี่ยนะก็ไปคุยที่ถังขยะกินเองแล้วกัน เอาสิ <laughs> คุยมากินเลย <laughs> อี นี่แกจะกินของที่เขากินแล้วเราก็มาทิ้งขยะอย่างนี้เหรอ ถ้าฉันเกิดมาจนแบบแกนี่นะฉันกั้นใจตายไปแล้ว แกนี่เอง
ใช่ ฉันเองอะ แม่จนๆที่ต้องหาเลี้ยงลูกพิการ แล้วยังโดนคนอย่างแกในกลั่นแกล้งอีก แต่ตอนเนี้ยกรรมมันตามสนองแกแล้ว ฟังให้ดีนะ ฉันไล่แกออก ต่อไปนี้ไม่ต้องมาที่นี่อีก คนอย่างแกตกงานต่อไปเถอะ
แก
ที่นี่มีกล้องวงจรปิดนะ กล้าไหมล่ะ ถ้าอยากนอนคุกเนี่ย ก็เอาเลย คุณจะมาโมโหอะไรฉัน ที่ตอนคุณทำคนอื่นน่ะ คุณยังหัวเราะสะใจอยู่เลย คุณจะมาโทษฉันไม่ได้นะ คุณทำตัวเองทั้งนั้นอะ
เฮ้ย
บิวผมไม่อยากให้คุณผูกใจเจ็บไม่อยากเห็นคุณทำร้ายใครแบบนี้เลย
ฉันขอโทษค่ะแต่ฉันอดไม่ได้จริงๆอะ
แต่ก็สะใจดีนะครับ คนแบบนี้มันต้องโดนซะบ้าง ไม่งั้นก็คงไม่สำนึก
ขอบคุณคุณตั้มมากนะคะที่เข้าใจ ฉันสัญญานะคะว่าฉันเนี่ยจะไม่แกล้งใครแบบนี้อีก
คิดแบบนี้ได้ก็ดีแล้วครับแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาเนี่ยมันไม่มีความสุขหรอกความสุขที่แท้จริงอ่ะ คือการให้อภัยแล้วก็มีเมตตา อีกอย่างหนึ่งนะเขาเห็นคุณก้าวขึ้นมาอยู่เหนือเขาเนี่ยเขาก็แทบกระอักเลือดแล้วครับโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย จริงไหมครับ
ค่ะ